สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดน้ำจตุจักร เดี๋ยวจะมาสอนกลเก่าอีกนั่นแหละครับ อันนี้เป็นกลของเด็กๆเล่น อันนี้เล่นตอนกินอาหาร กลนี้ยังต้องใช้สกอตเทป และไม้จิ้มฟัน ก่อนอื่นนะครับ เราเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยมาจับอย่างนี้นะครับ ขึ้นแล้วติดด้วยสกอตเทป
พรุ่งนี้ก็ไม่เข้ามะรืนก็ไม่เข้า
ที่เล็บนะฮะติดตรงเล็บ นิ้วโป้งนะครับจับแบบนี้จับเวลาจับก็จับ นะครับเวลาเล่นก็คือดูดีๆเสกหายไปแล้วหายไปแล้วเห็นไหมครับ แล้วก็ใส่กลับมาใหม่ แล้วเวลาเล่นเราก็ดึงไม้จิ้มฟันอย่างนี้จึ๊ก ให้เขา เสียบ ตรงเล็บเราดูตรงนะครับมันจะมีร่องอยู่เห็นไหมครับเวลาเราเสียบไม้จิ้มฟันไปที่ร่องเทป แล้วบีบไว้ แล้วก็เสกหายไป ไม่มีแล้ว แต่จริงๆแล้วมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับจับเห็นไหมครับขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม หลักการเล่นก็ไม่ได้ไม่ยากนะครับอุปกรณ์เตรียมไว้ก่อนเทปติดไว้ในมืออย่างนี้ เอาไม้จิ้มฟันมาเวลาเสียบปุ๊บเราก็จะเสียบดูนะครับ เสียบเข้าไปที่ร่อง แล้วเอามือบังไว้อย่างนี้ แล้วเราก็เสกโอ้เพียงหายไป กลับมาอันนี้ให้เด็กๆเล่นสนุกดีครับหายไปกลับมาอันนี้เป็นกลเด็กๆนะครับลองไปทำเล่นดูครับ หายไป สวัสดีจ้า